เดี๋ยวนี้เนี่ย เอ ไอ มันตอบเราได้แทบทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมว่าคำตอบที่ได้มาน่ะมันเชื่อถือได้แค่ไหนกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหานี้เลยครับ ชื่อของมันคือ Deep Research Assist GPT เป็นเครื่องมือสำหรับงานวิจัยที่บอกว่า เฮ้ หลักฐานต้องมาก่อนคำตอบเสมอครับ เอาละครับ ลองคิดตามกันดูนะ ในยุคที่ข้อมูลมันเยอะซะจน โอ้โห ท่วมไปหมดเลยเนี่ย เคยรู้สึกไหมครับว่า การจะหาข้อมูลที่มันจริง และเชื่อถือได้สักชิ้นหนึ่งเนี่ย มันยากขึ้นทุกทีที เนี่ยแหละครับคือปัญหาใหญ่เลยนะสำหรับคนทำงานวิจัยหรือคนที่ต้องใช้ข้อมูลจริง ๆ แล้วปัญหานี้มันก็มีหลายอย่างซ้อนกันอยู่นะครับหนึ่งเลยก็คือข้อมูลมันเยอะเกินไปจนเราไม่รู้จะเริ่มตรงไหน สอง คือพวกแหล่งข่าวปลอมข้อมูลมั่วๆนี่เพียบเลย แล้วที่พีคที่สุดเลยนะครับ คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่า เอ ไอ hallucination คือ เอ ไอ มันดันสร้างข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาเองซะงั้น แบบแต่งเรื่องขึ้นมาเลย ซึ่งถ้าทำงานวิจัยที่ต้องการความเป๊ะเนี่ย เจอแบบนี้เข้าไปก็คือฝันร้ายดีๆ นี่เองครับ โอเค แล้วพอมีปัญหาแบบนี้ก็เลยมีคนคิดค้นผู้ช่วยวิจัยแบบใหม่ขึ้นมาครับ คือเปลี่ยนเกมไปเลย จากที่เมื่อก่อนเราจะเน้นว่าขอคำตอบเร็วๆ ตอนนี้เราจะเน้นว่าทุกคำตอบต้องมีหลักฐานและตรวจสอบได้ คำว่านักกลยุทธ์ที่เน้นหลักฐานนี่มันมีความหมายตรงตัวเลยนะครับ คือมันเป็น เอ ไอ ที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานแบบนี้ ก่อนที่จะให้ข้อสรุปอะไรออกมาสักอย่างมันต้องไปหา ไปคัด แล้วก็ไปรวบรวมหลักฐานที่มันตรวจสอบได้จริง ๆ มาก่อน คือหาของจริงมาให้ครบก่อนแล้วค่อยสรุป ไม่ใช่สรุปมาก่อนแล้วค่อยหาเหตุผลมาแปะ ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่มันต่างจาก เอ ไอ ทั่วไปแบบคนละเรื่องเลย ใช่เลยครับ ประโยคนี้คือใช่เลย คิดเหมือนนักวิเคราะห์หลักฐาน ไม่ใช่แค่เครื่องตอบคำถาม คือมันไม่ได้ทำตัวเป็นแค่ Search Engine ที่พอถามปุ๊บตอบปั๊บ แต่กระบวนการของมันเนี่ยมันเหมือนกับนักวิเคราะห์จริง ๆ เลย คือต้องค่อยๆ ดูหลักฐานจากหลาย ๆ ด้าน เปรียบเทียบข้อมูลก่อน แล้วถึงจะให้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมา แล้วทีนี้เบื้องหลังการทำงานของมันเป็นยังไงล่ะ อะไรที่ทำให้เราเชื่อถือมันได้ หัวใจของมันก็คือ workflow ที่เป็นระบบมาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่แหละครับ คือผังการทำงานของมัน มีทั้งหมด แปด สเต็ปที่โปร่งใสมาก ดูนะครับ มันเริ่มจากรับโจทย์มาก่อน เหมือนเราจ้างนักวิจัยเลย จากนั้นมันก็จะไปคิด keyword ต่างๆ แล้วก็ออกแบบคำค้นที่ฉลาดฉลาดๆเพื่อไปหาข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้จริง ๆ ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ขั้นตอนคัดกรองกับสังเคราะห์ คือมันจะเอาข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมาเปรียบเทียบ มาดูว่าใครพูดอะไรยังไงบ้าง ก่อนจะเขียนเป็นรายงานออกมาให้เรา ซึ่งแน่นอนว่ามีอ้างอิงให้ครบถ้วน มันคือกระบวนการของนักวิจัยมืออาชีพเป๊ะๆเลยครับ แล้วความสามารถของมันนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ คือมันไม่ได้แค่search ข้อมูลทั่วไปนะครับ แต่มันเข้าไปค้นในฐานข้อมูลงานวิจัยจริง ๆ เลย อย่างพวก Crossref หรือ PubMed แล้วมันยังสร้างตารางเปรียบเทียบมุมมองให้เราเห็นด้วยว่า เรื่องนี้มีใครคิดต่างกันยังไงบ้าง เจ๋งกว่านั้นคือมันยังบอกได้ด้วยว่า เอ๊ะเรื่องนี้มันยังมีช่องว่างตรงไหนที่ยังไม่มีใครทำวิจัยนะ แต่ที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยคือ รายงานทุกชิ้นที่มันทำออกมา จะมีอ้างอิงเป็น D O I มาให้ด้วย ซึ่งเราคลิกกลับไปดูต้นฉบับได้เลย นี่แหละครับคือการแก้ปัญหา เอ ไอ แต่งเรื่องมั่วๆได้แบบตรงจุดที่สุด แล้วใครล่ะที่จะได้ใช้ประโยชน์จากเจ้าเครื่องมือสุดฉลาดตัวนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่ต้องการคำตอบแบบจริง ๆ จังๆ ครับ คนที่ต้องการข้อมูลที่เชื่อถือได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำสรุปสั้นๆ ไปจนถึงงานวิเคราะห์แบบลึกสุดใจเลย ถ้าจะให้เจาะจงลงไปอีกนะครับ ก็คือกลุ่มนี้เลย นักศึกษา นักวิจัยที่ต้องทำรายงานทำวิทยานิพนธ์ อันนี้คือใช่เลย หรือจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่อยากได้ผู้ช่วยมา brainstorm หาหัวข้องานวิจัยใหม่ๆ นักวิเคราะห์นโยบาย นักวิเคราะห์ธุรกิจที่แบบต้องฟันธงข้อมูลที่แม่นยำเพื่อตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ กลุ่มคนเหล่านี้คือได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีผลลัพธ์ออกมาแบบเดียวนะครับ เราเลือกได้ด้วย อยากได้แบบ brief report ก็คือเป็นสรุปสั้นๆ กระชับๆ ไม่เกิน แปดร้อย คำ อันนี้เหมาะมากสำหรับผู้บริหารที่แบบไม่มีเวลาอ่านเยอะ ขอเนื้อๆเน้นๆ ส่วนอีกแบบคือ deep dive report อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ มาเต็ม วิเคราะห์แบบเจาะลึกหลักฐานแน่น ๆ เหมาะกับนักวิจัยที่ต้องการข้อมูลแบบละเอียดสุดๆ ส่วนวิธีการเริ่มใช้งานก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่พิมพ์คำสั่ง start เข้าไป แล้วก็บอกมันว่าเราอยากรู้อะไร อย่างเช่น topic คืออะไร สนใจข้อมูลใน region ไหน อยากได้ข้อมูลช่วงปีไหนถึงปีไหน แล้วก็เลือกว่าจะเอาเป็นรายงานแบบย่อหรือแบบเจาะลึก แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลย ทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ มันกำลังจะเปลี่ยนวิธีการทำวิจัยของเราไปเลย มันคือการนิยามการสืบค้นข้อมูลขึ้นมาใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะครับจำสี่คำนี้ไว้เลย หนึ่ง คือเป็นระบบครับทำงานเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจน สอง คืออิงตามหลักฐาน คือทุกอย่างต้องมีที่มา สาม คือหลากหลายมุมมอง มันไม่ได้มองอะไรด้านเดียว และ สี่ ซึ่งสำคัญสุดๆเลยก็คือ โปร่งใสครับ ทุกอย่างตรวจสอบย้อนกลับได้หมด ไม่มีการมั่วข้อมูลขึ้นมาเองแน่นอน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเรามี เอ ไอ ที่มาช่วยจัดการเรื่องการหาหลักฐานที่น่าเบื่อและใช้เวลาเยอะมากๆให้เราได้เนี่ย แล้วเราเอาเวลาและพลังสมองที่เหลืออยู่เนี่ยไปโฟกัสกับการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ไปสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ลองจินตนาการดูสิครับว่าเราจะสามารถสร้างการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้อีกมากขนาดไหน